ร้านแอดมินฟินบริการซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 ROV และก็ยังมี Free Fire อีกด้วยนะครับ ปลอดภัยสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่แอดมินฟินเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้ผมเป็นวันที่ 25 เดือนกุมภาพันธ์นะครับปี 2021 นะครับผมก็วันนี้เป็นวันที่ FIFA Online 4 เซิร์ฟเกาหลีนะครับได้อัปเดตนักเตะใหม่เข้ามา นั่นก็คือนักเตะปี 20 UCL นั่นเองนะครับผมนะก็เสียดายปีนี้ตรงที่มันไม่มีแมนยูนะถ้ามีแมนยูก็แบบว่านักเตะแมนยูพวกมาซิยาอาจจะอัปเกรดเก่งกว่า PGR อะไรประมาณนี้แต่ไม่มีก็นะสาวกแมนยูนะครับก็พลาดไป <laughs> นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูนักเตะ 20 UCL กันเลยดีกว่านะครับโอเคปะ โอเคนะครับผมก็มาอยู่กันที่หน้าตลาดแล้วนะหน้าทีมของนักเตะปี 20 UCL นะกด search มาก็ตัวแพงสุดนี่ข้างบนเลยเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ stat 100 เลยนะครับโอ้โหถือว่าเยอะมากเลยนะ นี่ครับ stat คร่าวๆของโรนัลโดก็นะสูง 187 นะครับ ซ้าย 4 ขวา 5 นะครับพลังแฝงก็มีเลี้ยงบอลผ่าน long shot finesse shot อะไรประมาณนี้นะครับ ความเร็วนี่ก็ไม่ค่อยเยอะนะโดยรวมนี่คือ 100 นะครับการยิงก็ 104 นะกายภาพนี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ 95 นะโรนัลโดนะครับ ปีนี้นี่คือแบบว่า โรนัลโดก็คือโรนัลโดนะแม่งเทพทุกปีนะจริงๆ <laughs> พอปีนี้มา AP มัน 23 รู้สึกมันจะเยอะไปหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะก็ไล่ลงมาก็เป็นเลียวเนลเมสซี่นะครับโอ้โหตัว UCL เยอะมากเลย นะครับผม เมสซี่ก็ประมาณนี้นะราคาที่อันนี้กันเนม่านะครับเนม่า 20 UCL อันนี้คือพวกตัว top ๆเลยระดับบนๆเลยนะเดี๋ยวจะมีแยกลีกไปดูด้วยนะว่าแบบมีนักเตะอะไรยังไงมั่งในแต่ละลีกนะแบบแต่ละทีมอะไรประมาณนี้นะ โอเคอันนี้ก็เป็นพวกอันนี้ซีโรอิโมบิเล่นะครับซีโรอิโมบิเล่รูปร่างมันโอเคนะมีเลี้ยงบอลเร็ว finesse shot ปีนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับ 20 UCL นะ โอเคอันนี้ใครวนกัวดาโดนี่เป็นแบ็คขวาโอ้โหแบ็คขวา stat 100เลยปีก stat 99นะครับพลังแฝงอะไรก็ดีนะ เล่นปีกเล่นอันนี้ได้นะเล่นแบ็คได้นะคือปีตัวนี้คือมันเล่นได้ทั้งปีกทั้งแบ็คก็คือเกมรับมันจะดีนะประมาณนี้นะ เอาไปเล่นปีกนะครับกัวดาโดอันนี้เป็นโมราต้านะโมราต้านี่คือ stat 100เลยนะสองเท้านะสูง190น้ำหนัก84นี่ทรงเดียวเดียโก้คอสตาเลยนะแต่ว่าดูทรงเหมือนจะเร็วกว่านะครับ มีเลี้ยงบอลเร็วมีเลี้ยงบอลผ่านด้วยนะโมราต้านะแบบ นะความเร็ว speed ต้นนี่104 105เลยนะแบบจบสกอร์อะไรอย่างนี้ยืนตำแหน่งนี่เยอะมากนะโมราต้านะครับก็น่าเล่นนะโมราต้าปีนี้ นะครับฟูยูเวนตุสน่าเล่นนะอันนี้กองหน้า กัดบักไหมมือเช้นกัดบัก <laughs> พูดชื่อไม่ถูกนะครับอันนี้ไม่รู้ใครเหมือนกันนะ นะครับ อันนี้เลย CDM เป็นโจชัวคิมมิด stat 100นะโอ้โหคิมมิดปีนี้ AP 20 นะครับ นะ Early Cross นะพลังแฝงก็ตัวทำเกมเลยนะคิมมิดนะเล่นแบ็คเล่น CDM นะครับ โอเค อันนี้เป็นกองหน้านะยอดฮิตใน UCL เลยนะเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ โอ้โห FP 21 นะ stat โดยรวมนี่ก็โอเคอยู่นะครับ มีแบบว่าความเร็วก็ที่พอได้อยู่นะจบสกอร์มันเยอะมากนะฮาแลนด์มัน108เลยนะพลังการยิง105นะยืนตำแหน่งก็104นะ ฮาแลนด์นี่คือแบบโอ้โหเท่เลยน่าเล่นมากนะแบบน่าจะเข้ารอบอยู่นะ แบบปีไอ้อะไรนะของดอร์ทมุนด์นะครับน่าจะเข้ารอบอยู่นะ นะครับผม นะไล่มานี่ก็เป็นคาริมเบนเซม่านะครับก็ได้อยู่นะเบนเซม่าสองเท้านะ เบนเซม่าปีอื่นก็เทพกว่านี่โอลิเวียชีลูนะครับก็เพิ่งตีลังกาไปนะ <laughs> โอ้ชิลูปีนี้สองเท้าด้วยนะครับโอ้โหน่าเล่นมากนะชิลู กูเชลซีนี่ยิ้มเลยนะโอ้โหมีความเร็วนะชิลูมีความเร็วนะ93ไม่น้อยเลยนะรูปร่างตัวสูงใหญ่ขนาดนี้นะสูงความเร็ว93นี่คือไม่น้อยนะครับชิลูนะ โอเคไล่ไปอย่างรวดเร็วอันนี้เควินเดบรอยนะครับ เดบอย20 UCL ก็เดบอยมันก็เทพทุกปีอยู่แล้วนะครับผม เดบอยก็คือเดบอยว่างั้น นะ <laughs> นะ โอเคความเร็วจัดไม่เยอะนะแต่เรื่องการยิงความแบบส่งบอลดีอะไรนี่เดบอยอยู่แล้วนะครับ จุดเด่นของเดบอยนะครับอันนี้เป็นคิงส์ลีย์โคมองนะครับ เฮ้ยโคมองปีนี้เทพนะปี20 UCL นะครับ ความเร็ว speed ต้น5ดาวด้วยนะโคมองนะมีเลี้ยงบอลเร็วเลี้ยงบอลผ่านนะครับ ได้อยู่นะโคมองนะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยแองเจลิโยนะปี20 UCL นะครับโอ้โหอยู่อะไรวะเนี่ยอยู่อะไรวะ ลืมชื่อวะเรดบูลซาวบวกนะครับ <laughs> ลืมชื่อแม่งเล่นปีกนะเล่นแบ็คได้ด้วยนะแองเจลิโยนะแม่งเติมเกมรุกดีมากนะตัวนี้นะ โอ้โห stat แม่งถึง99เลยนะโคตรเก่งนะแองเจลิโย อันนี้เป็นนี่เลยสาวกลิเวอร์พูลขวัญใจลิเวอร์พูลนะเดียโก้โชต้านะครับโอ้โห stat 99นะ FP 21ถนัด2เท้านะครับ เลี้ยงบอลเร็ว finesse shot นะครับผมโอ้โหคือแบบมัน นะราคาเข้าเซิร์ฟไทยนี่คือแพงแน่นอนนะดีโก้โชต้านะถ้าแบบว่าถ้าลิเวอร์พูลตกรอบไปก็เรียบร้อยนะครับ <laughs> stat ก็ลดลงไปอีกนะแต่ถ้าเข้ารอบนี่คือโอเคเลยนะน่าเล่นเลยนะโชต้านะครับ ปีกซ้ายนี่เป็นกัดบักเหมือนกันนะเฮ้ย stat มันดีเหมือนกันนะกองหน้าปีกซ้ายนะมันเล่นได้หมดนะตัวใหญ่ด้วยนะ โอ้พลังแฝงดีนะนี่ใครก็ไม่รู้นะครับใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะ อันนี้ใครวะเนี่ยอุสมานเดมเบเล่นะเดมเบเล่ก็สองเท้านะครับก็น่าเล่นเหมือนกันนะโดยรวมนะครับ อันนี้เอ็มบัปเป้ก็ MP 21 stat 99 ก็ได้อยู่มั้งนะ <laughs> ความเร็วเอ็มบัปเป้ก็เดิมๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยกองหลังอตาลันต้านะอันนี้ไม่รู้จักเหมือนกันว่าชื่ออะไรนะครับมี header ความเร็วก็ไม่ขี้เหร่นะ โอเคไปอย่างรวดเร็วเลยอันนี้เซโยรามอสนะครับโหรามอสมี finesse shot นะ <laughs> รามอสแม่งเป็นตัวที่ยิงคมเฉย นะครับผมนะ อันนี้เป็นนอยเออร์นะนอยเออร์ก็ไม่มีอะไรโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้โอ้โหดูเซิร์ฟเกาหลีเขาตั้งกันไป 5,000 กว่าคนนะครับแบบคือแบบเขาเรียกว่าไงซื้อมาเก็งกำไรแน่นอนนะเลวานนี่คือแบบเข้ารอบลึกๆแน่นอนนะบาเยิร์นนะ ครับผมโอ้คือ stat ตอนนี้ก็ดูไม่มีอะไรนะแต่พอเข้ารอบไปน่าจะเทพแน่นอน2เท้าด้วยนะ FP 21ก็เยอะอยู่นะ นี่กองหลังของลาซิโอนะครับไม่รู้จัก นิคาซูเล่นะครับก็ปีนี้ 20 UCL มีความเร็วนั้นซูเล่มันมีความเร็วและตัวใหญ่อยู่แล้ว นะครับ อันนี้เป็นใครไม่รู้นะกองหน้านะ อันนี้ไม่รู้จัก <laughs> อันนี้ฟิลโฟเดนนะแมนซิตี้นะครับก็ได้อยู่นะ เล่นปีกนะโฟเดนความลงความเร็วก็พอได้มี long shot taker ด้วย playmaker แล้วก็เลี้ยงบอลผ่านนะครับ ได้อยู่นะอันนี้เป็นอะไรนะเฟรันตอเรสนะเล่นหน้าเป้าเล่นปีกซ้ายเล่นหน้าต่ำนะเฟรันตอเรสนะครับ stat ความเร็วก็เยอะนะจบสกอร์อะไรประมาณนี้นะ ลองแฝงก็ finish shot นะครับเลี้ยงบอลผ่านนะตอเรสสูง184มันตัวใหญ่อยู่นะเฟรันตอเรสนะครับ อันนี้เป็นชาวเฟลิกนะไม่มีอะไรเฟลิกปีนี้เหลือ3นะเท้าซ้ายเหลือ3เลยนะ <laughs> นะครับประมาณนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นมันฮุมเมลนะไม่มีอะไรเหมือนกัน ดิมาเรียไม่ดู อันนี้มาตินเบดเวดนะ ใช่ไหมน่าจะชื่อเบดเวดนะก็ บาซ่านะ stat กองหน้า97เลยนะมีความเร็วด้วยนะเลี้ยงบอลเร็ว มีเลี้ยงบอลเร็วด้วยนะมีความเร็วด้วยนะมาตินเบดเวดนี่ก็น่าเล่นเหมือนกันสายทะลุช่องนะครับ ก็ตัวอื่นก็พวก อันนี้ไม่รู้จักอันนี้ดานิโลนะ มาควินยอสอะไรประมาณนี้นะก็ไล่ลงมานะครับ โอเคอันนี้เป็นลีออนกอเลสกานะ FP 20นะโอ้โหนี่คือน่าเล่นมากไอ้ตรงนี้มันเป็นภาษาเกาหลีนี่มันหนาหรือมาตรฐานน่าจะเป็นรูปร่างหนานะเพราะชีวิตจริงมันหนามากนะตัวแบบมันล่ำมากนะ คือมันถ้าสามารถเปลี่ยนได้ก็ควรเปลี่ยนนะ20 UCL นะโอ้โห FP 20มันก็เยอะนะแต่ว่า ถ้าเทียบกับความเก่งนี่คือโอ้โหเทพเลยนะโกเลสกาปีนี้นะครับ น่าเล่นเลยนะครับ นะต่อมาก็พวกอะไรก็ไม่รู้อันนี้ตัวที่ติ๊กไว้ก็จะมีพวก อันนี้เป็นประตูเชลซีนะเอดูอาร์เมนดี้นะโอ้โห FP 16นะครับแล้วก็ อะไรนะ stat 96พลังแฝงนี่คือดีมากเลยนะโหสาวกเชลซีนี่ก็ใครทำ full เชลซีนี่ก็น่าเอาไปใช้เหมือนกันนะ มีแบบ GK 11มีออกมาสกัดบอลโยนด้วยนะแล้วก็ชกบอลได้ดีด้วยนะเอดูอาร์เมนดี้นะครับ สุดยอดเลยน่าเล่น แล้วก็ที่ติ๊กไว้ก็มีพวก อันนี้เป็นฟาบินโยนะฟาบินโยนี่คือเป็นตำแหน่ง CB แล้วนะครับ <laughs> ฟาบินโยนี่ย้ายตำแหน่งไปเรียบร้อยแล้วนะเล่นเซนเตอร์แล้วนะครับ <laughs> ได้อยู่นะความเร็วก็พอได้นะครับฟาบินโยนะครับ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเคอร์ติสโจนนะ stat ดีมากนะ P18 นะครับ เล่น CM นี่คือโอเคเลยเอาเรื่องเลยนะ แบบเรื่องการเอ้ยสองเท้านะเคอร์ติสโจนสองเท้านะโอ้โหเอาเรื่องนะครับสูง 185 นี่ตัวใหญ่อยู่นะครับผมเคอร์ติสโจนนะครับสาวกลิเวอร์ แล้วก็มีตัวที่ติ๊กไว้นี่คือเป็นรูเบนดีอาร์สนะครับดีอาร์สนี่ stat น้อยนะแต่ความเร็วเริ่มต้นมา 98 นี่เร็วมากนะ ถือว่าโอเคเลยนะแบบเอามาตีสักบวก6ใช้นี่คือเทพเลยนะรูเบนดีอาร์นี่ความเร็วอย่างเยอะเลยนะ106อ่ะ นะครับผมโอ้โหรูเบนดีอาร์นี่น่าเล่นมากนะ โอเค ดูโดยรวมเป็นประมาณนี้นะ ต้องรอดูอีกทีตอนที่แบบว่า UCL มัน ว่าใครจะเข้ารอบนะแบบตัวที่น่าเก็งกำไรก็ต้องรอดูอีกทีนะ ว่าตอนนี้ใครชนะเลกไหนไปแล้วมั่งนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็เข้ามาดู stat ของเซิร์ฟเกาหลีคร่าวๆเป็นประมาณนี้นะ เอาไว้เจอกัน แบบตอนเซิร์ฟเกาหลีอัปเดตอีกทีน่าจะเป็น PET นะที่เขาเป็นข่าวกันนะ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะกันนะครับผมนะ โอเค ไปแล้วนะครับทุกคน เจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Upside down.